สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ่ายนี้พี่สุจะมาทำ ยำทะเลเจค่ะ นะคะ เราก็จะมีนี่ค่ะ ปลาหมึกเจ ปลาหมึกเจเราใช้แค่ประมาณ ซีกหนึ่งก็พอค่ะ 4 ชิ้นค่ะ 4 ชิ้น นี่จริงๆก็เยอะนะ 2 ชิ้นพอดีกว่าพี่สุ 4 ไปเลยค่ะ <laughs> กลัวมันเหลือแล้วมันก็แข็งอีกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นนะคะ อันนี้พี่สุกำลังต้มน้ำไว้แล้วค่ะ 4 ชิ้นค่ะ 4 ชิ้นเยอะเลยนะเนี่ย วันนี้ทานแต่ของแสบท้องทั้งนั้นเลย โอเคนะคะ ก็ เดี๋ยวพี่สุจะเอานี้ไป เอาไปลวกค่ะ แล้วพี่สุก็ทำน้ำตาลละลายอันนี้ไว้หน่อยนึง เอาไว้เดี๋ยวทำ น้ำยำค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกหัวหอมนิดนึงค่ะ เดี๋ยวปอกหัวหอมแป๊บนึงค่ะ ค่ะ พี่สุก็ไป ลวกปลาหมึกมาแล้วนะคะ เด้งๆเลยค่ะ เด้งๆเลย ขอบอก นี่เด้งๆเลยค่ะ เนื้อแบบร้อนๆมาแบบเด้งๆเลยค่ะ ลวกปลาหมึกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ <coughs> คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำใส่ลงไปเลยค่ะ <coughs> พี่สุจะหั่นตะไคร้ลงไปเลยค่ะ เอาตะไคร้มาต้นหนึ่งค่ะ ค่ะ ใส่ตะไคร้ไปต้นหนึ่งค่ะ <coughs> ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ หอมแดงนะคะ 4 หัว ใส่ลงไปเลยค่ะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกัน
ถ้ากินเต้าหู้ไม่ยาก
ค่ะ <coughs> เราก็จะเอาน้ำพริกเผานะคะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง ถ้าเกิดไม่อยากได้เยอะก็เอาน้อยๆก็ได้ค่ะ ช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ <coughs> น้ำพริกเผาลงมาค่ะ อันนี้พี่สุทำน้ำตาลปี๊บไว้ ค่ะ เรามาละลายน้ำตาลปี๊บกับพริกเผาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราใส่มะนาวลงไป ยังไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะ เดี๋ยวเรามาใส่มะนาวก่อน เพราะว่ายังไม่ได้ชิมอะไร ใส่มะนาวไปประมาณ ลูกหนึ่งอะค่ะ ไม่ใช้ช้อนกลางนะคะ เพราะว่าทานคนเดียว คุณยายทานไม่ได้มันเผ็ด รสชาติมันได้แล้วแหละ เดี๋ยวก่อน ปิดเอาพอละ เผ็ดมาก แดง ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยค่ะ ผงปรุงรสไปนิดนึง ประมาณสักครึ่งช้อน ครึ่งช้อนค่ะ ไม่ใช่ครึ่งช้อนค่ะ ครึ่ง ช้อนชาหนึ่งนะคะ ประมาณช้อนชาหนึ่ง ครึ่งช้อนโต๊ะประมาณช้อนชาหนึ่ง ถ้าใครอยากแดงๆก็ใส่เพิ่มอีกนะ ไปสุดชิม เอามะนาวให้ครบ1ลูก ค่ะ ชิมอีกทีหนึ่ง โอเค ได้ละ ใส่ไปค่ะ ต้นหอม ต้นอะไร อ่ะ ต้นหอมพี่สุไปไหนหมดนะ อยู่ตรงนี้เอง พี่สุใส่ต้นหอมไป ค่ะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ มีอะไรหอมๆใส่ได้นะคะมีใบพวกนี้หอมๆใส่ได้ค่ะ ผักชีฝรั่งใส่ไปค่ะ ค่ะ ก็ได้รสชาติแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ มา เราจะมีนี่ค่ะ ปูอัดเจค่ะ พี่สุจะตัก ยำอันนี้ลงในจานเลยค่ะ ยำทะเลนะคะยำปลาหมึก น้ำพริกเผาของเราจะตักใส่จานเลยค่ะ จากนั้นเราจะโรยหน้าด้วย ปูอัดเจค่ะ โรยหน้าด้วยปูอัดเจ นะคะ โรยหน้าด้วยปูอัดเจ เสร็จแล้วก็ เราก็จะโรยอันนี้ค่ะ หอมนะคะหอมเจียว โรยหอมเจียวลงไปค่ะเยอะๆค่ะ โรยหอมเจียวลงไป ค่ะแล้วเราก็จะ เอาน้ำที่เหลือมาราดค่ะ น้ำยำที่เหลือมาราดหน้าค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืม ใบ นี่ค่ะ ผักชีโรยหน้านิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำทะเลเจนะคะ ยำทะเลเจน้ำพริกเผาค่ะ แซ่บๆค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ